ใส่เนื้อปลาลงไป ขนมจีนครับผม
หยุดก่อน
ใส่ลงไปครับขนมจีน เส้นเล็กครับ ตามด้วยน้ำจิ้มหวานใส่ถั่วครับผม นี่พี่น้องมา ราดช่ำๆ ตามด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยว น้ำจิ้มสามรสครับผม สูตรใครสูตรมันนะครับ แป๊ะซะเนี่ยทำได้หลายแบบ บางคนก็ตำถั่วใส่ไปเลย มาทีนี้ห่อครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มา สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงเอ็กไปหาอยู่หากินมานะครับ นี่ครับ ผลงานครับผม ได้มา5ตัว ตัวใหญ่นะครับ พี่น้องไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย ดูเทียบกับฝ่ามือ เกือบโลครับผมตัวเนี้ย ประมาณ8ขีด ตัวดีๆงั้นผม นี่ครับ ขณะลุงลมพาแซ่บกำลังทำครับ วันนี้ว่าจะทำแปะซะนะครับ แปะซะปลาช่อนนึ่งนะครับ ห่อผักกินกับเส้นขนมจีนหรือว่าเส้นเล็กนะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ อือหือ สดๆใหม่ๆหาเองครับผม ปลาช่อนตัวโตๆนะครับ วันนี้ทำแปะซะครับผม แปะซะห่อผักนะครับ หรือแปะซะอีสานบ้านเรานะครับ นี่ครับใกล้จะสุกแล้วครับผม โอ้โห เนื้อขาวจั๊วะครับผม เนื้อแน่น เป็นปลานาด้วยนะครับ หาเองครับผม ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับเนี่ย สุดยอดครับผม เดี๋ยวรอชิมนะครับพี่น้อง
มันต้องล้าง
เนี่ยครับ ผักก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับผม ห่อผักนะครับ ส่วนนี้คือน้ำจิ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานถั่วนะครับ ทำได้หลายแบบนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยว น้ำจิ้มสามรสนะครับ เวลากินก็ตักสองอย่างนี้ผสมกันนะครับ ห่อผัก รับรองว่าอร่อยครับผม เสร็จแล้วก็จะกินกับนี่ครับ เส้นขนมจีนนะครับ ลุงแอ๊กมีเส้นเล็กนะครับ ด้วยครับ เดี๋ยวลวกกินด้วยครับ แล้ววันนี้จะมีตำส้มตำด้วยนะครับ
หงายไว้จนน้ำหยดหงาย
น่าจะสุกแล้วครับผม โอ้โห พี่น้อง ลองจิ้มคอดูก่อน หอมห่วยห่วย โอ้ โอเคครับผม เนื้อแตกแล้ว นี่ครับส้มตำฝีมือลุงลมนะครับโรยเม็ดกระถินด้วยครับผม ไม่ใส่เนื้อปลาเหรอ เอาเนื้อปลาสักหน่อยดิ เนี่ยปลาตัวเองหาเองอะลุงลมหาเองนะครับ นี่ครับใส่ลงไปโอ้ใส่น้อยแท้ไม่เป็นไร
ปาดคอ
ห่อ กวบเขาให้เป็นไง ส้มตำฝีมือลุงลม
แซ่บครับ
ทำเองแซ่บเองครับผม ลุงลมพาแซ่บครับผมหาเองกินเองนักเลงพอครับผม ใส่ลงไป
นั่นแหละ ไปเลย
ตามด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวครับผม ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำจิ้มครับผมใส่ลงไป เสร็จแล้วน้ำจิ้มเปรี้ยวครับผม น้ำจิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มหวานรวมกันใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ทำการห่อครับผมเหมือนห่อหมกฮวกพี่น้อง นี่ครับ อ๋อลมพ่อมานอกกันเนี่ย ปาดติดโถ ว่ามันง่วงกินกาพี่น้อง สุดยอดไหม โอ้พูดไม่ออกครับผมเต็มปาก มาครับ ใส่เนื้อปลาลงไป ขนมจีนครับผม
หยุดก่อน
ใส่ลงไปครับขนมจีน เส้นเล็กครับ ตามด้วยน้ำจิ้มหวานใส่ถั่วครับผมนี่พี่น้องมา ราดช่ำๆ ตามด้วยน้ำจิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มสามรสครับผม สูตรใครสูตรมันนะครับแป๊ะซาเนี่ยทำได้หลายแบบบางคนก็ตำถั่วใส่ไปเลย มาทีนี้ห่อครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยมา
อืม
วันนี้ก็อร่อยครับพี่น้องนานๆได้กินนะครับปลาช่อนหาเอง ปลานี ลุงร่มนี่ครับคนหา แล้วก็ยายนะครับ วันนี้ก็ 3ตัวครับผม ไม่น่าจะหมด <laughs> มีเส้นขนมจีน เส้นเล็ก น้ำจิ้ม มีส้มตำด้วยครับผม น้ำจิ้มเปรี้ยวอ่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบขอฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ